เดินแล้วครับ
นั่นให้
ไม่ต้องเดี๋ยววางไว้เดี๋ยววางไว้
พยัน
ครับตอนนี้นี่ก็เป็นลูกค้ารายที่6ของเรานะครับซึ่งวันนี้เรามาตัดผมให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านปากแคว นี้ตัดได้6คนแล้วนะครับเนี่ยสุดหล่อเนี่ยครับคนที่6ครับอยู่ปอะไรนะ
โอ้ครับ
ป .6 นะครับ ชื่ออะไรบอกเข้าไปเลยครับ เราก็จะมาบริการให้ทุกวันพุธนะครับ ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยง อันนี้สายเดี่ยวนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะมากัน3คนนะ พอดีช่างติดธุระด่วน รถคว่ำ
รถล้ม
มาไม่ได้ก็เลยต้องมาคนเดียวเลย ซึ่งที่นี่ก็เป็นโรงเรียนของผมเลยนะครับผมก็ร่ำเรียนอยู่ที่นี่ เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะ เรียนตั้งแต่มีนักเรียนเป็น100 200 คน ตอนนี้เหลือกี่คนนะ
อันนี้เหลือ
นะ
60
60 คน
นะ
นะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย